สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ วันนี้ขายกวางวันที่ 29 กันยานะครับ 2568 นะครับ สำหรับท่านที่ซื้อสินค้านะครับ มีก้าขนส่ง 60 นะครับ จะเอากี่ตั๋วก็ 60 นะครับ บ่มีเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะ เจื้อกวางครับ เส้น 20 บาทนะครับเนาะ แม่พันธุ์อัน 200 กับอัน 300 นะครับเนาะ สำหรับท่านที่ซื้อกวางนะครับ ปีนี้นะครับ ยอดเกิน 500 บาทนะครับ ปีหน้าผมจะแจกกวางฟรีหนึ่งตั๋วนะครับ ส่งให้ฟรีด้วยนะครับ เวลานี้ครับของนะครับ เช็คกล่องกำเนอะ ว่ามีฮ่องมีฮูก่อนะครับเนาะ ถ้ามีฮูมีหยังก็ถ่ายรูป ถ่ายคลิปไปกำนะครับเนาะ แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ทุกสายนะครับ สายเจาะเกาะ สายเสี้ยวเจาะเกาะ สายตาขาวเจาะเกาะนะครับ ตั๋วละ 220 นะครับ มาเพิ่มในการเสียเวลานะครับ มาดูกวางกันเลยนะครับ ตัวนี้ตั๋วที่ 300 นะครับ ขนาดนะครับ 2562 นะครับ ตัวนี้ 300 เนอะ เสี้ยวนะครับ นะครับ เนี่ยจัดหลานนะครับ ดูครับ ยาวนะครับ พื้นดีนะครับ พื้นดี หมุนให้ดูนะครับ โอ้ นะครับ ดูครับ โอ้ นะครับ กำลังมาแรงเลยครับ เนาะ โอ้ นะครับ นะครับ ดูง่อนครับ นี่ง่อนปูดขึ้นบนนะครับ นี่ เวลาเขาจะปาดเนี่ย มันติดง่อนนะครับ ติดง่อนบนเนาะ ดูมันไหลครับ ดูมันไหลไม่พันครับ เหมาะครับตัวนี้ครับ ตัวแรก โอ้ นะครับ โอ้ งานตลาดนะครับ ตัวที่ 301 นะครับ ขนาด 25.3 62.5 นะครับ ตัวนี้ก็ 300 นะครับ เสี้ยวเหมือนกันนะ ปื้นงอนครับ ตัวนี้ ปื้นงอนหัวยกนะครับ นะครับ ข้างหลัง ข้างหลังครับ กวางดำเนี่ย หมุนให้ดูนะครับ ไว้นะครับ ไว้เหมือนกันครับ มันนี่ติดเสี้ยวนะครับ ไว้นะครับ นะครับ ดูครับ โอ้ โอ้ นะครับ อ้าว
ขายไม่
นะครับ
ที่ 200
นะครับ เล็บปีนะครับ หัวยกนี้นะครับ ตัวนี้งามนะครับ ตัวที่ 302 นะครับ 26.3 63.3 นะครับ อันนี้ก็ 300 นะครับ นี่จะเป็นกิมนะครับ ข้างหลังครับ แก้มดีนะครับ ตัวนี้แก้มเป็นไงเนี่ย แก้มไง ของไงครับ ปื้นงอนนะครับ ปื้นงอนเขาวงนะครับ วงนะครับ ผมจะหมุนให้ดูนะครับ ดูเล็บดูอย่างนะครับ ว่าครบ ลูกหมากดีก่อนนะครับ หมุนให้ดูครับ นี่เป็นไทยนะครับเนี่ย ไทยเหนียวเจาะเกาะนะครับ สายเจาะเกาะ ไทยแน่นๆ นะครับ มานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นไทยเนอร์ ตัวนี้เป็นไทย อันนี้ถามหาไทยนะครับ ถามหาไทยมาแล้วครับ ไทยเจาะเกาะนะครับ ปื้นงอนๆ นะครับ หัวยกแก้มดี ง่อนดีนะครับ มานะครับ ตัวที่ 303 นะครับ ขนาด 25.261 ครับ ด้วย 300 นะครับ ขนยกปื้นงอนนะครับ นะครับ ปื้นดีนะครับ หลังครับ เสี้ยวนะครับ เลี้ยวนะครับ นี่ปุ๊บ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  ดูครับ ดูครับ เลี้ยวนะครับ นะครับ ดูครับ มันว่ายใส่ครับ นะครับ มันนี่มีผลงานแล้วนะครับ คู่เกิดมีผลงานกันแล้วครับ เริ่มมีผลงานกันแล้วครับ ครับ ทรงงามครับตัวนี้ครับ นะครับ ปื้นก็ดีนะครับ อ้าว นะครับ ทรงเหมาะนะครับ อันนี้กวางป่ากำลังออกครับ เอานี่ไปจงกับกวางป่าได้สบายเลยนะครับ ตัวที่ 304 นะครับ ขนาด 25.762 นะครับ ตัวนี้ก็ 300 นะครับ หัวยกนะครับ หัวยก ปื้นดีนะครับ ปื้นงอนป๋ายนะครับ นะครับ ข้างหลัง แก้มดีนะครับ หมุนให้ดูนะครับ โวยนะครับ สเต็ปขานี่ต้องถึงครับ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห ตัวนี้โวยนะครับ เนาะ หมุนปุ๊บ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 เลยนะครับ เนาะ นะครับ ปื้นคมๆ นะครับ ตัวที่ 305 นะครับ ขนาด 2663.3 นะครับ ตัวนี้ 300 นะครับ โอ้โห หลังเต่านะครับ ปื้นงอนนี้นะครับ ปื้นตัวหัวยกนะครับ ดูด้านหลังครับ หัวยาวนะครับ หมุนให้ดูนะครับ โอ้ โวยนะครับ โอ้ ครับ แข้งขาดีนะครับ แข้งขาดีครับ ตวงปื้นนะครับ เนาะ นะครับ งัด โอ้โห ตัวนี้มันตวงเอานะ ตวงเอา หน้าเปิด หัวยกดีขนาดครับ โอ้โห ตัวนี้นะครับ เนาะ ครับ ตัวที่ 306 นะครับ 2662.5 นะครับ ตัวนี้ 300 บาทนะครับ ปื้นงอนดีนะครับ ปื้นขอเบ็ดนะครับ หัวยก หน้าเปิดนะครับ ข้างหลังครับ นะครับ แก้มดีนะ หมุนให้ดูนะครับ อ๋อ เร็วนะครับ ทุบทุบทุบนะครับ แข้งขาเกาะดีนะครับ เล็บเกาะดีนะครับ ดูข้างๆ นะครับ หน้าเปิด หน้าเปิดนะครับ ปื้นงอนนะครับ คือขนาดครับ ปื้นก็ดีด้วยนะครับ เอาข้างหลัง เอาละนะครับ อ๋อ เหมาะนะครับตัวนี้ งามจน ตัวที่ 307 นะครับ ขนาด 26.363 นะครับ ตัวนี้ 300 บาทนะครับ ทรงครับ อ๋อ นะครับ ทรงคล้ายๆ ตัวตะกี้นะครับ หน้าเปิดปื้นงอนนะครับ ยาวดีนะครับ แก้มดีนะครับ งามจนนะครับ งอนดีครับตัวนี้ หมุนให้ดูนะครับ โอ้ นะครับ เหมาะ เหมาะ โอ้ เหมาะกับตัวเลย งามโซนทุกตัวเลยนะครับ ไว้นะครับ ติดเสี้ยวครับนี่ หวยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปื้นครับ อ๋อ ปื้นกับเหมาะครับ ตัวที่ 308 นะครับ ตัวนี้ 25.6 62.5 นะครับ นี่ก็ 300 นะครับ นี่ปื้นดีขนาดครับ คล้ายๆ กันครับ ทรงคล้ายๆ กัน หน้าเปิดปื้นงอนนะครับ ปื้นขอเบ็ดนะครับ ข้างหลังนะครับ ยาวนะครับ ตัวดีแก้มดีนะครับ ให้หมุนให้ดูนะครับ ทรงคล้ายๆ กันครับ สามตัวเดียวกันเนี่ย ทรงคล้ายๆ กันเลย ดอกนะครับ ทรงเนี่ยเข้าง่ายออกง่ายนะครับ เข้าง่ายออกง่าย ปื้นดีนะครับ ปื้นใช้งานนะครับ ปื้นใช้งานนะครับ ปื้นทำงาน ดอกนะครับ คุ้มนะครับ ตัวที่ 309 นะครับ ขนาด 26.563 ครับ ตัวนี้ 300 บาท ตัวนี้เป็นตาขาวเนอะ ตาขาวเนอะ เนี่ย หลังครับ ตาขาวนะครับ ยกปื้น เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ นะครับ หมุนให้ดู แข้งขาดีนะครับ เล็บดีนะครับ ตาขาว ตาขาวนะครับ ตาขาว ปื้นดีนะครับ ตัวที่310นะครับ ขนาด 26.3 63.2 นะครับ ตัวนี้300 บาท วงหน้าดี ปื้นคมดีขนาดครับเนาะ ปื้นคมดีแต๊ตัวนี้ แก้มดีนะครับ ตั๋วดีนะครับ บางคมเนาะ บางคม ที่หมุนให้ดูนะครับ โอ้โห เวยนะครับ แข้งขาดีเลย บางคม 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 บางคมนะครับ ปื้นงอนดีขนาดครับ งอนเจ็บขนาดเนาะ บางคม ตัวที่ 311 นะครับ ขนาด 26 62.7 นะครับ ตัวนี้ก็300 นะครับ หน้าเปิดปื้นงอนนะครับ สมมาตรฐานนะครับ ปื้นงอนเจ็บนะครับ คมนะครับ ทรงหลังดีนะครับ แก้มดีครับ งอนดีด้วยนะครับ หมุนให้ดูนะครับ เลี้ยวนะครับ ติดเสี้ยวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ โอ้ เหมาะ นี่เหมาะ งามจนตัวนี้นะครับ ดูปื้นครับ ปื้นน่ากลัวนะครับเนาะ ปื้นน่ากลัวนะครับ อ๋อ ตัวที่ 312 นะครับ ขนาด 25.5 63.5 นะครับ นี่ 300 นะครับ นี่ยาวนะครับ ยาวเน่อเนาะ ยาวแก้มดีด้วยนะครับ ยาวแก้มดี ปื้นดีนะครับ หัวยกเปิดดีจะดีจะเหมาะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดู โวยด้วยนะครับ โอ้ เดี๋ยว แล่นมานี่ด้วยนะครับ นี่ เดินกันนะครับ โอ้โห ปื้นดีขนาดครับ ตัวนี้ปื้นงาม ปื้นเหมาะครับ ปื้นเหมาะ ตัวนี้งาม ตัวนี้งามเนอะ ตัวนี้งามนะ ตัวนี้น่าเล่นครับ ตัวนี้น่าเล่นแต๊ๆ เลย วงก็ดีครับ ปื้นก็ดีครับ มา ง่อนดีครับ แก้มดี ตัวที่ 313 นะครับ ขนาด 25.3 62 นะครับ ตัวนี้ 300 ตัวนี้เหมาะเหมือนกันเนอะ หัวเปิดปื้นดีครับ ปื้นขอไปเกาะครับ โอ้ คนนี้แฮงเลยนะ ข้างหลัง เต็มทรงดีครับ หัวยกดีครับ ตัวนี้งาม งามจนครับ ตัวนี้งามจนครับ โอ้ โวยตัวนี้ครับ ต่อ ครับ โวยตัวนี้เนอะ โวยตัว โวยตัวนะครับ มานะครับ โอ้ ตัวนี้เหมาะครับ ตัวนี้เหมาะเนอะ ตัวนี้เหมาะ งามจน งามจนครับ ตัวนี้ ดอกนะครับ งามจน งามจน ตัวที่314นะครับขนาด 25.7 63.2 นะครับ นี่คือ300นะครับ นี่บางคมนะครับ เนี่ย โอ้ ต้องปื้นคมนะครับ ยาวนะตัวนี้เนี่ย ยาวนะครับ ยาวหน้าเปิด เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ โอ้ เร็วด้วยนะครับ โอ้ เร็วนะครับ โอ้ เร็วนะครับ เร็ว โอ้ เร็วครับ เร็ว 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 โอ้ ตัวนี้ก็เป็นตัวน่าเก็บตัวหนึ่งนะครับ ปื้นดีครับ ปื้นดี หน้าเปิดดีนะครับ โอ้ เหมาะครับ ตัวนี้เหมาะ เหมาะจนงามจน ตัวที่ 315 นะครับ ขนาด 25.8 61.6 นะครับ ตัวนี้ก็ 300 นะครับ เนี่ย ปื้นดีครับ ปื้นเกาะขานะครับ นี่ นี่ นะครับ เนี่ย คือปื้นเอาขานะครับ ง่อนดีนะครับ ดูแก้มครับ โป๊ด แก้มเต็มดีนะครับ ตัวนี้ นะครับ ปื้นดีครับ ปื้นงามครับ วงหน้าก็งามนะครับ วงหน้าดีด้วย วงหน้าเต็มครับ แล้วปื้นพิเศษนะครับ ผมจะหมุนให้ดูนะครับ โอ้โห โวยด้วยนะครับ โอ้ ตอนนี้ครบเครื่องจนตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ มันดูเหมือนมีหูพิวดีครับ อ่ะ นะครับ เนาะ เอาเรื่องกันนะครับ นี่
เจ๋ง
ปื้น ตัวที่ 316 นะครับ ขนาด 2663 เต็มทรงเลยครับ ตัวนี้ 300 นะครับ ปื้นดีครับ ปื้นดีง่อนครับ ง่อนปูดครับ ปื้นดีง่อนดีนะครับ นะครับ ปื้นดีง่อนดีเน่อ นะครับ ดูหลัง โอ้ ต้องเหมาะขนาดนี้ เต็มดีขนาดครับ ตัวนี้ หมุนให้ดูก่อน โอ้ โวยด้วยเหมือนกันครับ โวยด้วยเหมือนกันครับ ผมจะหมุนให้ดูเน่อ โอ้ เหมาะ ตัวนี้เหมาะ ตัวนี้เหมาะเน่อ ตัวนี้เหมาะ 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 ตัวนี้เหมาะนะครับ โอ้โห ตัวนี้เหมาะขนาดเลย ดูปื้นครับ โอ้โห ดูแก้มดูง่อนครับ ตัวนี้เต็มแต๊เลยครับ โอ้ ตัวนี้มีตัวนี้มาละนะครับ ถ้าได้จนมีตัวนี้ไปนอนครับ ปื้นดีขนาดเนาะ ตัวที่ 317 นะครับ ปื้นเลื่อยนะครับ เดี๋ยวนะ 317 ขนาด 26.4 64.2 ยาวเน่อ ตัวนี้นะ 300 ครับ หัวยกปื้นเลื่อยนะครับ เลื่อยแล้วงอนะครับ ขอเบ็ดนะครับ ดูลำตัวครับ ดูแก้ม โอ้ แก้มดีครับ แก้มดี โอ้ ง่อนก็ดีด้วยครับ ปื้นเลื่อยครับ ปื้นเลื่อย ปื้นเลื่อย แต่ว่าป๋ายงอนนะครับ ปื้นเลื่อยแต่ป๋ายงอนนะครับ อันนี้หมุนให้ดู โอ้ เลี้ยวแหมต่างหากนะครับ โอ้ โอ้ นะครับ เอาละ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ น่าไปเล่นนะครับ หนีบก่อน แหม โอ้ โอ้ ครับ โอ้ ไหลไม่พันนี้ขนาดครับ เอา ตัวที่ 318 นะครับ ขนาด 27.4 64.3 นะครับ ตัวนี้ 300 นะครับ ตัวนี้เป็นกวางหน้าเปิดนะครับ เปิดแทงนะครับ หน้าเปิดนะครับ หนีบก่อนเนอะ ไม่จนก็กวางยาวได้สบายแล้วครับ มาดูครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ โอ้ โวยนะครับ โวยมากนะครับ โวยมากแล้วก็ โวยมากแล้วก็หนีบแฮงมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าได้หนีบผมว่าน่าจะจบเลยครับ ถ้าได้หนีบ เนี่ยครับ ตัวนี้ถ้าได้หนีบผมว่าน่าจะจบเลยครับ เล่นได้นะครับ โอ้ นะครับ โอ้ แล้วก็แล่นโวยนะครับ หน้าเปิดข้างนะครับ เปิดข้างหนีบกรอบๆ เลยครับ นี่จนยาวได้นะครับ จนยาวตำได้สบายเลยครับ โอ้ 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 ปื้นครับ เป็นอันตรายขนาดเลยนะครับ โอ้ จนยาวตำได้ครับ จนยาวตำได้ ตัวที่ 319 ขนาด 26.4 65.5 อันนี้ถือเป็นกวางยาวเนอะ ตัวนี้นะ นี่ 300 นะครับ นี่ครับ โอ้โห แก้มดีขนาดครับตัวนี้ แก้มดี ปื้นดี วงหน้าดีนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูครับ โอ้โหนะครับ โอ้ ตัวนี้แก้มดีนะครับ ดูครับ แก้มเต็มดีนะครับ เป็นปีเจ้าโลครับ โอ้ ปื้นดีด้วยนะครับ ปื้นดีขนาดนะ ปื้นงามเนาะ นะครับ เปิดดีนะครับ โอ้ ตัวที่ 320 ขนาด 27.4 65.8 ครับ ตัวนี้ 350 นะครับ พิเศษขึ้นมาแล้วเนอะ เดี๋ยวดูครับ พิเศษยังไง <laughs> อ๋อ งามดีนะครับ อ่ะ ดูตั้งหลังก่อน โอ้ เต็มหมดครับ แก้ม ง่อนดีนะครับ หัวยกเปิดขึ้นบนนะครับ วงหน้าลงมาครับ เป็นวง เป็นงามนะครับ ปื้นดีนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ โวยมาก ตัวนี้โวยมากครับ ตัวนี้โวยมากๆ เลย บอกนะครับ กวางใหญ่และเร็วนะครับ กวางใหญ่แต่เร็วนะครับ ดอกนะครับ กวางใหญ่และเร็วนะครับ กวางใหญ่และเร็วมากนะครับ หน้าตาเอาเรื่องนะครับ แก้มง่อนเต็มนะครับ ทรงหน้าดี ปื้นดีนะครับ ครบเครื่องเลยครับ ดูครับ เต็มหมดครับ ดอก งามครับ ตัวนี้ ปื้นก็ดีนะครับ ตัวที่321นะครับ ขนาด 25.6 63.4 ตัวนี้ยาวนะครับ ยาวแล้วก็ตัวนี้350 บาทนะครับยาวเนอะ นะครับยาวแล้วก็ หน้าวงหน้ากว้างนะครับปื้นดีคมกริบเลยนะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ ลูกแขนลูกขานะครับนะครับหมุนนี้นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่านักพิเศษนะครับ นักพิเศษเลย จนได้สบายนะครับ นักพิเศษตัวนี้เจาะเกาะแน่นอนครับ เนี่ย ตัวที่322นะครับขนาด 27.7 67.7 นะครับใหญ่ยาวนะครับตัวนี้350 บาท ปื้น นะครับอันตรายนะครับเป็นวงอี้เนี่ยหนีบได้ทุกทรงนะครับสามารถจนได้ทุกทรงในโลกนี้นะครับทรงนี้นะ แก้มครับเต็มหมดครับมีตัวไหนหนีบมาได้ครับแล้วมันจะหนีบเป็นอย่างเดียวครับ ข้ามได้ข้างได้นะครับข้ามเร็วข้างเร็วนะครับข้างกระติดก่อนนะครับข้ามก็ได้เปรียบนะครับตัวนี้อ้าวผมเชื่อเราไปเล่นฮอนเนอร์ทรงนี้นะมันเหมือนมีเตือนะครับในหมุนให้ดู นะครับ แข้งขาดีเนอะเร็วด้วยใช้ได้นะครับ โอ้เต็มทรงครับตัวนี้จนได้หมดทุกทรงครับเป็นกวางมาจนได้หมดเลย ลองไปเล่นดูเนอะผมเชื่อผมนะพอนี้ถ้าขายตัวเคยเล่นนะครับยาวมากก่อนจะได้หนีบมันนะครับ มันหนีบก่อนหมดนะครับหนีบก่อนทุกทรง ตัวที่323นะครับขนาด 26.5 64นะครับตัวนี้350 บาทนะครับ นะครับตัวนี้สายหนานะครับ สายหนานะครับดูครับหนาหมดเลยครับ มันเป็นสายหนาเนอะสำหรับคนที่สายหนา เดี๋ยวผมหมุนให้ดูครับเป็นติดมันติดเซี่ยวด้วยนะครับโว้ยนะครับ เนาะนะครับโว้ย ประเภทนี้ ถ้าจนกับมันนะครับจะไม่ได้หนีบมันนะครับจะได้คามอย่างเดียวเพราะว่ามันหนานะครับเนี่ยไหลบนกับมาติดนะครับ จะไหลบนมาติดเลยนะครับ จะเป็นกวางคามกวางนี้จะเป็นกวางคามนะครับ ถ้ามันจะได้หนีบเปิ่นถ้าเปิ่นจะไม่ได้หนีบข้างมันนะครับกวางตัวอื่นจะทำมันได้ก็คือต้องคามอย่างเดียวนะครับแต่คามก็ดูครับ คามก็ตายมันเหมือนกันนะครับ สายหนานะครับเนาะ สายหนาสายหนานะครับ ตัวที่324นะครับขนาด2764นะครับตัวนี้400เนอะตัวนี้พิเศษนะครับเนอะ พิเศษเลยทรงพิเศษนะครับ ทรงพิเศษปื้นพิเศษ ดูครับปื้นพิเศษนะครับ ปื้นพิเศษนะครับเกาะขาแน่นอนครับดูครับ เกาะขาดีแล้วก็ต้องหลังดีนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ เลี้ยวพิเศษนะครับดูครับ นะครับ เร็วพิเศษเลย แล้วก็แฮงพิเศษเลยครับ เนาะ แฮงพิเศษเลย เนี่ย ตรงนี้ครับ ทรงพิเศษ เร็วพิเศษ แฮงพิเศษนะครับเนาะ ทรงหน้าพิเศษด้วยนะครับ เนาะ ทรงหน้าอันตรายนะครับ เนี่ย ปื้นพิเศษเลยครับ ดูครับ นะ ก็งอกเข้ามานี่อันตรายนะครับเนี่ย เนาะ จึกแน่นอนครับ จึกแน่นอน ตัวนี้จึกนะก็จึกแน่นอนครับ ตัวที่ 325 นะครับ ขนาด 2765 นะครับ อันนี้เต็มพิกัดนะครับ ตัวนี้ 400 นะครับ กีบบูนะครับ นะครับ ดู ดูนะครับ โอ้ มันเลื่อมได้เลื่อมว่านะนี่ ผมหมุนให้ดูนะครับ <laughs> ออกไปจังเสี้ยวนักมาไหมกันนี่ เลื่อมมาขนาดนี้ <laughs> นี่กวาง นี่กวางหน้าบ่ค่อยเปิดนะครับ จะไปกวางห้องอะไรอะ กวางซ่อนรูปนะครับ นี่ครับ มันจะเปิด มันรู้นะครับ แล้วมันจะหนีบเจ็บนะครับ กวางประเภทนี้นะ มันเหมือนอินโดนะครับ อินโดจะมานะ อินโดทรงเหมือนมาอ้า แต่มันอ้านะครับ อันนี้ เนี่ย ตรงนี้มันจะไปทางอินโดนัก พอสีเขาหู้ครับ สีมันจะเลื่อม ตัวสีจะออกเลื่อมครับ มันจะไปทางอินโดนักครับ ตัวนี้นะ เนี่ย ตัวนี้จะไปทางอินโดนักเนอะ ดูทรงบ่ค่อยอ้านะครับ แต่อ้ากว้างมากนะครับ นี่เจ็บนะครับนะ เปิ้นก็เหมือนอินโดก็ จะไปทางอินโดครับ ตัวที่ 326 นะครับ ขนาด 2764.4 นะครับ ตัวนี้ก็ 400 นะครับ นี่ก็พิเศษครับ มันเลื้อยสยองนะครับ ปื้นครับ ปื้นเลื้อยแต่คมนะครับ ดูตังหลังครับ โอ้ แก้มเต็มหมดครับ อันนี้เป็นคอกที่ผมว่าเป็นป้อพันธุ์ชุดที่ว่าเก่งๆ มันนะครับ นะครับ ฉลาดฉลาดนะครับ ไอ้มวยไอคิวนะครับ เร็วนะครับ เร็วนะครับ อันนี้ โอ้ นะครับ ถ้าเปิ้นจะหนีบหัวนะครับ บ่หื้อหนีบ บ่ไล่ข้าง จักออกถอยสอดนี่ โอ้ ฉลาด พอเห็นไอคิวนะครับ จนลวกนะครับ จนลวกเก่งนะครับ ดูแก้มดูง่อนครับ เต็มหมดครับ ตัวที่ 327 นะครับ ตัวนี้ 2766 นะครับ ตัวนี้ 400 นะครับ ตัวนี้นี่บ่เหมือนตัวอื่นนะครับ เพราะว่าปื้นมีหน่อเดียวนะครับ มาดูนะครับ ปื้นมีหน่อเดียวแล้วก็คมนะครับ นี่เป็นโพ่นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าไปบอลเนี่ย เขาจะโจนตวยก่อนะ แบบถ้าเขาโจนตวยก็คือนี่ก็คือโพ่นะครับ นี่ก็คือฝัง นี่ก็คือโพ่นะครับ เขาวงนะครับ เขาวงเป็นหน่อเดียวนะครับ อันนี้ผมทำให้มันเป็นหน่อเดียวเนอะ บ่ใจ้ผิดธรรมชาตินะครับ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจทำให้มันเป็นหน่อเดียว ดูว่าลูกค้าเอาไปแล้วผลตอบรับเป็นไดพ่องนะครับเนาะ กวางหน่อเดียวนะครับ หมุนให้ดูนะครับ แล้วก็เลี้ยวด้วยนะครับ เนี่ย เลี้ยวด้วยนะครับ ดูครับ เลี้ยวนะครับ เร็วนะครับ เร็วนะครับ นี่ครับ เนี่ย มันเป๋นหน่อเดียวนะครับ กวางหน่อเดียวนะครับ นี่ครับ วงนะครับ ถ้านี่ก็คือโพ่นะครับ ถ้ามีกู้จนนะ ในบ่อนนะครับ ถ้ามีกู้จนนะ ถ้ามีกู้จนก็ต้องดูครับ <laughs> ว่าจะเอาไปลองดู แต่คมเนอะ คมสุดๆ นะครับ นี่คือโพ่เลยนะครับ ตัวที่ 3 28 นะครับ ตัวนี้ 2866.5 ตัวนี้ 450 นะครับ พิเศษที่สุดนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ ดูครับ เต็มหมดเลยนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ ปื้นนะครับ ปื้นไปตางอินโดนะครับเนาะ หมุนให้ดูนะครับ เป๋นกวางใหญ่นะตัวนี้นะครับ หมุนให้ดูครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้ขึ้นใหม่อยู่เนอะ หมุนให้ดูนะครับ นะครับ แน่ โอ้ ครับ ตัวสุดท้ายละสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวนี้หล่อใหญ่ยาวนะครับ <laughs> ถูกใจ๋ตางใดก็ติดต่อกั๋นเข้ามานะครับเนอะ